คิดดูแดดแบบนี้เนี่ยนะฝ้า กระ จุดด่างดำก็จะมาแล้วก็จะมีสิวอีกว้าย ถ้าหน้าฉันเป็นหลุมแบบนี้ตายแล้วไม่ได้แม่แม่อยู่ไหนแม่ แม่ ว้ายฝ้า
นั่นมันฝ้าเพดานคุณลิตาใจเย็น
แต่อย่างนี้ค่ะลิตาเนี่ยโทรไปปรึกษาแม่ๆมาเขาก็เลยแนะนำว่ามีครีมอยู่ตัวนึงคุณหมอคะสามารถที่จะทำให้หน้าขาวใสภายใน3 วัน 7 วัน
ๆมันมีจริงเหรอคะครีมแบบนั้นมันจะดีเหรอ
โอ้ตายแล้วแดดเมืองไทยทำไมร้อนขนาดนี้ก็ไม่รู้เมื่อวานไปถ่ายละครมาก็เจอแดดแรงๆวันนี้มาหาหมอกระตาก็หนีไม่พ้นแดดแรงๆอีกครีมกันแดดจะ50บวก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 อะไรก็คงจะเอาไม่อยู่แล้วคิดดูแดดแบบนี้เนี่ยนะฝ้า กระ จุดด่างดำก็จะมาแล้วก็จะมีสิวอีกมลภาวะทำให้เป็นสิวเป็นสิวแล้วก็เป็นหลุมเป็นหลุมโอ๊ยน่ากลัวจังเลย ว้าย หลุมหลุมหลุมโอ๊ย เดี๋ยว ถ้าหน้าฉันเป็นหลุมแบบนี้ตายแล้วไม่ได้แม่แม่อยู่ไหนแม่ แม่ นี่ช่วงนี้หนูทำงานกลางแดดเยอะมากอะฝ้า กระ จุดด่างดำที่สำคัญคือฝุ่นเยอะขนาดนี้นะแม่นะสิวมันก็มาไง หรอแม่มีวิธีอะไรอะ อุ้ย3 วัน 7 วันแม่แล้วใช้แล้วมันจะไม่อันตรายหรอเอาจริง อ่ะงั้นเอางี้เดี๋ยวหนูจะเอาเรื่องนี้ไปถามคุณหมอกระตาดูกันละกันวันนี้หนูนัดกับแกพอดีโอเคจ้าจ้าจ้า
เชิญค่ะ
ว้ายฝ้า
นั่นมันฝ้าเพดานคุณลิตาใจเย็นๆทานน้ำดับกระหาย
อ๋อ กระหายจริงเหรอคะ
ใจเย็นๆค่ะ
เผื่อกระจะหายครับหมอ
ดับกระหายค่ะไม่ใช่กระหาย
อ๋อ แดดร้อนด้วยกระหายพอดี
เดี๋ยวหมอว่าจะไปซื้อต้นไม้มาเลี้ยง
อ๋อเหรอคะหมอคะดีจังเลยค่ะต้นอะไรคะ
ใช่จะว่า ต้นพลูด่างค่ะ
คุณหมอคะ ตอนนี้ลิตาเซนซิทีฟมากความด่างความดำความเป็นฝ้าความเป็นกระอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอคือลิตาทำงานกลางแดดเยอะใช่ไหมคะถ่ายละครถ่ายรายการเอ่ยแล้วก็เจอแดดแรงมาก
อืม อื ม
เป็นสิวพอไปแกะไปโดนนิดนึงอ้าวเป็นหลุมอย่างเงี้ยคุณหมอแต่อย่างนี้ค่ะลิตาเนี่ยโทรไปปรึกษาแม่ๆมาเขาก็เลยแนะนำว่ามีครีมอยู่ตัวนึงคุณหมอคะสามารถที่จะทำให้หน้าขาวใสภายใน3 วัน 7 วันลบรอยลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำเขาบอกดีดีคุณหมอ
มันมีจริงเหรอคะครีมแบบนั้นมันจะดีเหรอ
ดีสิคะแม่ๆเขาใช้แล้วเขาบอกดีดีคุณหมอ
แม่ว่าใช่แต่หมอว่าไม่น่าใช่นะคะ
เอ้า
จริงๆเนี่ยวิธีการรักษาเนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่าตรงจุดกว่านั้นมากมายเดี๋ยวหมอจะพาคุณลิตาไปดู rare item นะคะ
จริงเหรอคะ
อืม
rare item จริงๆ
ใช่
สามารถช่วยปัญหาทุกอย่างที่เรากังวลได้เลย
ใช
ได้
่
หายากถ้าอย่างนั้นไปค่ะหมอคะ
มีค่ะ จุดด่างดำเวลาเราเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเวลาเรากดสิวหรือบีบสิวก็จะมีรอย
ก็มีที่หน้านิดหนึ่งค่ะ
I have scar, I have red spot, and I don't like it.
ก็เคยนะคะ เพราะบางทีแบบว่าไปดูรีวิวสินค้าตามนู่นนี่นั้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอใช้ก็ไม่ได้ผลตามที่เขาโฆษณาค่ะ
ก็มีบ้าง ซื้อมาเหมือนเพื่อนใช้เราอยากใช้ตามเราก็ คนที่ใช้แล้วเขาบอกว่าใช้ดี แต่พอเรามาใช้มันไม่ใช่อย่างที่เขาใช้อะค่ะ ใช่พอใช้แล้วเป็นผดเป็นผื่นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
Never had, but I want.
You want to do it?
Yes.
ค่ะ อันนี้เลยค่ะคุณลิตา อันนี้คือเครื่อง
ค่ะ
Elos Plus ค่ะ
ค่ะ
Rare Item ของเรา เป็นแพลตฟอร์มตัวเดียว แต่ว่าตอบปัญหาทั้งหมดที่เมื่อกี้ถามมาได้ตรงหมดทุกอย่าง
จริงเหรอคะคือเขาเป็นเลเซอร์อย่างนี้เหรอคะคุณหมอ
ใช่ ค่ะ เป็นเลเซอร์ แต่ก็คือมันจะประกอบไปด้วย 4 แบบที่แตกต่างกัน ไอ้ 4 อย่างที่ว่าเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไร ก็คือตัวแรกเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
SR Applicator คือเขาก็จะเป็นพลังงานแสงนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับคลื่นวิทยุคือ RF คือเขาจะช่วยทำให้พลังงานแสงเนี่ยมันซึมลึกลงไปใต้ผิวหนังได้เยอะขึ้น
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปเร่งแสงเยอะเกินไปดังนั้นก็ได้ผลดีโดยที่ปราศจากผลข้างเคียง
อืม ค่ะ
ส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัว ST Applicator อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
Infrared ค่ะ เขาก็จะทำงานร่วมกับคลื่นวิทยุเหมือนเดิม เพื่อที่จะลงไปทำให้ผิวมัน tightening คือเกิดความกระชับ
อา
ส่วนแอปพลิเคชันตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Motif ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับทำให้ texture ของผิวเนี่ยดี
อาพวกความเรียบเนียน
ทำให้เนียนเนียน ตัวสุดท้ายที่ก็จะเป็น applicator แยกออกมาอีกทีนึง ก็คือจะทำให้แบบลงเป็นจุดๆ อันนั้นก็คือจะซึมลึกเพื่อช่วยปัญหาพวกหลุมต่าง
เหมือนมีสี่หัวมีสี่แบบให้เลือกใช้ภายในเครื่องเดียว
ๆใช่ ใช่ค่ะ อยากลองไหมคะ
อุ๊ยไม่เห็นต้องถามค่ะลองเลยค่ะไปค่ะ
ค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นตัว SR Applicator คุณลิตาลองสัมผัสดูนะคะ เดี๋ยวหมอจะลองแตะอยู่ที่หน้านิดนึง
ได้ค่ะ
จะเย็นๆเห็นไหมคะ
อุ๊ยเย็นเย็นเย็นใช่ค่ะแล้วตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความกระจ่างใส ลดฝ้ากระค่ะ
อืม อืมแล้วความถี่ในการที่จะมาทำควรจะมาทำบ่อยไหมคะ
ใช่ เราก็จะควรทำสัก 2-4 สัปดาห์สัก 3-5 ครั้งค่ะ
อ
อันนั้นคือคืวามถี่
ม อ๋อแสดงว่าจริงๆพอทำครบ3-5ครั้งปุ๊บก็คือกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติอีกครึ่งปีค่อยกลับมาทำใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้อง
อื ม
สำหรับตัวแอปพลิเคชันที่ 2 นะคะ คือ Motif หรือ
ค่ะ
Sublime อันนี้เนี่ยความพิเศษก็คือจะเป็นอินฟราเรดร่วมกับคลื่นวิทยุ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่เจ็บค่ะ ก็จะเย็นๆตอนที่ทำเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวจะให้ลองนะคะ
อืมอุ๊ยแต่ก็เย็น
เนี่ยจะเย็น ใช่ เพราะว่าจะเด่นชัดเรื่องของการทำ skin tightening คือทำให้ผิวกระชับ
ๆอืมแล้วความบ่อยความถี่ในการจะทำอะคะคุณหมอ
ประมาณห่างกันสักประมาณ 2-4 สัปดาห์ค่ะ ซ้ำกันประมาณ
ค่ะ
3-5 ครั้ง อีก 6 เดือนหรือปีนึงก็ค่อยมาจัดอีกชุดหนึ่ง
อื
แบบนั้น ตรงนี้มันจะช่วยเรื่องของ
ม
jawline ตรงนี้ได้ดี
แล้วเราต้องรออายุประมาณเท่าไรถึงจะเริ่มทำตัวนี้ได้คะ
อันนี้นี่คือยิ่งทำเร็วก็ยิ่งดี ยิ่งเข้าวงการเร็วยิ่งดีค่ะ
อ
ใช่เป็นการป้องกันแล้วก็ช่วยที่จะเหมือนกับกระตุ้นคอลลาเจนให้กระชับอยู่เสมอ
ืม ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็มาถึง step ที่ 3 นะคะ คือ applicator ตัวที่
ค่ะ
3 หรือ Motif IR ตัวนี้มันก็จะเป็นคลื่นวิทยุนะคะ ร่วมกับไดโอด
อืม
มันมีเป็นแสงอย่างหนึ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ
มันก็จะเย็นๆ
ค่ะ
ไม่เจ็บ เราก็จะสแกนทั่วหน้า ทั้งแกนตั้งแกนนอน
ค่ะ
แล้วก็แกนที่ 45 องศา
โอ้โฮ
ไขว้กันให้หมดเพื่อที่จะ
ละเอียดเลยอะ
ให้มั่นใจว่าทุกส่วนของผิวหน้าเนี่ยมันได้สัมผัสกับแสงเลเซอร์จริงๆ เพราะตัวนี้มันจะช่วยลงไปปรับปรุงฟื้นฟูสภาพผิว
อื ม
texture ทุกอย่างที่มีปัญหาใต้ผิวหนัง
อืม ความถี่ในการทำตัว Motif เนี่ยล่ะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ เราจะทำคู่กันเลยก็คือ
อ๋อก็คือเวลามาทำ1ครั้งเนี่ยก็จะได้3
ใช่
step ไปเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้ว 3 step เนี้ยข้อเด่นของเขาคือพอเราทำเสร็จเนี่ย
ค่ะ
เราไม่มีแผลไม่ต้องพักฟื้น
อืม ใช้ระยะเวลาทั้งหมดในการยิง3เลเซอร์นี้ประมาณเท่าไรคะคุณหมอคะ
ถ้าจะทำทั้ง 3 step เนี้ย step สุดท้ายเนี่ยคือเขาจะค่อนข้างที่จะยาวกว่า
ค่ะ
2 step แรกอะค่ะ
ค่ะ
มันก็จะบวกๆมาแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณที่ 45 นาที ค่ะ
อืม
แล้วก็มาถึง applicator ตัวที่ 4
ค่ะ
อันนี้คือทองคำเลย
โอ้โฮ
ใช่ เห็นจุดเล็กๆไหมคะ
เห็นค่ะเป็นดอตๆๆเล็กๆๆๆ
เนี่ย ใช่ จะมีทั้งหมด 64 จุดเล็กมาก ทองคำเนี่ยคือเขาจะนำไฟฟ้าได้ดี
อืม
เขาก็จะเหนี่ยวนำคลื่นวิทยุเนี่ยลงไปที่ใต้ผิวหนัง
อืม ค่ะ
ลงได้ลึกถึงเกือบ 2 มิลลิเมตรเลย
ซึ่งถือว่าเยอะไหมคะ2 มิลลิเมตร
เยอะค่ะเยอะ เพราะว่าอันนี้คือผ่านหนังกำพร้าเข้าไปในชั้นหนังแท้เลย
โอ้โฮ
ตรงบริเวณที่โดนพลังงานสูงๆ ตรงกับจุดเล็กๆพวกนี้เนี่ย เหมือนก็ไปหลอกร่างกายให้เกิดการสร้างใหม่
ค่ะ ให้สร้าง อา
ก็จะมีเซลล์ใหม่ๆ
ก็ช่วยเรื่องแบบหลุม
หลุมรูขุมขนริ้วรอยแต่ว่าหลังทำเนี่ยคือเราต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึง
อ๋อ
เพราะว่าตอนทำเนี่ยเนื่องจากมันร้อนสักขนาดที่ว่าลงลึกได้ใช่ไหมคะ
อืม
เราต้องทายาชาก่อนทำ
ค่ะ อืม
แล้วพอหลังทำเราก็ต้องทากันแดดเยอะๆ กลับไปบ้านนอนพักแค่คืนเดียวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือสามารถทาครีมอะไรได้ปกติ
อ๋อแต่ว่ามีระยะเวลาในการรักษาตัวคือไม่ได้สามารถได้ทันทีทิ้งเวลาสัก1 วันแล้วอย่างตัวนี้เนี่ยต้องความถี่บ่อยขนาดไหนคะคุณหมอ
ใช่ ใช่ ตัวนี้เนี่ยนะคะก็ต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย 4 สัปดาห์นะคะในแต่ละครั้งใช่
อืม อืมถึงจะทำได้1 ครั้ง
เพราะว่าเราต้องให้ผิวเขาผลัดแล้วก็สร้างมาใหม่ชุดหนึ่งแล้วเราก็ค่อยทำซ้ำ
อืม อ๋อ
เป็นยังไงคะคุณนิตากับเครื่อง Elos Plus ของเรา
โอ้โห rare item เครื่องนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามาครั้งเดียว คุ้มตอบโจทย์ครบทุกปัญหาเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก เพราะฉะนั้นรีบๆเลยนะคะ รีบมาทำกันให้ด่วนๆเลยถ้าอยากจะสวย เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะเชื่อแม่
ต้องแคร์หมอด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อยากสวย up level ยังไงแนะนำมาหาคุณหมอที่นี่เลยนะคะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ กับแพทย์หญิงสิเรมออน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์ผิวหนังและความงามโรงพยาบาลนครธน ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
และสำหรับครั้งหน้าเนี่ยคุณหมอยังมีเก็บ rare item เอาไว้อีกไหมคะ
มีเยอะมีเยอะเดี๋ยวไว้ดูคราวหน้านะจ๊ะ
อุ้ย อุ้ยมีการไม่บอก มีการอุบก่อนด้วย เพราะฉะนั้นติดขอบจอไว้ให้ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวพลาดก็จะตกเทรนด์วันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย